จ้า สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พี่กบกะสิพามาให้หัวอาหารกบนะคะทุกคน หัวอาหารกบเฮากะสิให้เช้าให้แลงนะคะ ให้มื้อละสองเทื่อเด้อจ้าทุกคน นี่นะคะ ให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็สิเป็นบ่อกบของเฮาเด้อค่ะทุกคน นี่ก็สิเป็นบ่อกบ ถามว่าเฮ็ดเกษตรมันดีจั่งใดนะคะ มันก็ดีหลายอย่างเด้อค่ะทุกคน หนึ่งมันก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขนะคะ อยู่กับไร่กับสวน อยู่กับผัก อยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่ก่อนพี่กบก็เป็นคนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯนะคะ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯแล้วบัดทีนี้ก็มีความคิดว่า อยากมาอยู่บ้าน อยากมาเฮ็ดเกษตรพอเพียงนะคะ ก็เฮ็ดมาประมาณ 4 ปีนี้แล้วค่ะ ก็เฮ็ดมาเทื่อละหน่อยนะคะ บ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวเด้อจ้ะทุกคน เฮ็ดปีแรกก็เฮ็ดประมาณ 3 ไร่นะคะ ปีที่สองก็เฮ็ดอีก 2 ไร่ ปีที่สามก็เฮ็ดอีก 3 ไร่นะคะ แต่ว่าปีนี้ก็ปลูกเพิ่มไปอีกนะคะทุกคน นี่นะจ๊ะ นี่นะคะ แต่คันเฮาเฮ็ดนะคะ เฮาก็มีรายได้นะคะ กบเฮาเลี้ยง เฮาก็ได้ขายเด้อจ้ะทุกคน จ้ะ นี่แหละ ถึงมันจะเหนื่อย แต่มันก็คุ้มค่านะคะทุกคน
ได้เอิ้นได้สับปลามาเล่นอันเต้ จ้ะ อันนี้ได้แล้ว
ดี อันนี้ก็คือบ่อกบของเฮานะคะทุกคน จ้ะ